ก่อนนอนคืนนี้วาสันสันเพียงหนึ่งจบทำทุกคืนก่อนนอนอยู่ดีๆชีวิตก็รวยขึ้นมาทันตาเห็นไม่มีเวลาทำบุญให้กราบมอนสวดบทนี้ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มากสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นำเสนอเรื่องไม่มีเวลาทำบุญให้กราบมอน แล้วสวดบทนี้ก่อนนอนแค่หนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มากค่ะการกราบมอนก่อนนอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้แนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอดสมัยยังเล็กการกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งและก็เป็นการกระทำที่ไง,ไง่ายๆที่ทำให้เรานอนหลับสบาย โดยเฉพาะยามทีตองไปนอนตางทินการกราบหมอนแล้วเอ่ยคอเจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุขทำให้ชีวิตของการเดินทางที่ผ่านมายังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลยการกราบหมอนนั้นได้พัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอนซึ่งถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกันค่ะจะเป็นสวดมนต์สัน้นหรือสวดมนต์ยาวก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดีเพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อน้มน้าวจิตใจให้เรารู้ผิดชอบชั่วดีหลังจากชีวิต ผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวันหมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูงเพราะให้หนุนหัวจนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนมาหนุนหัวไปรองนั่งว่ากลนจะเป็นฟีซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรกและเมื่อนำเอาหมอนมาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่ายเพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทางเช่นตาปากจมูกหูการกราบหมอนมีหลายแบบคือกราบแบบไม่คิดอะไรทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบกปลกปลกสามทีเป็นจบแล้วซุปหัวนอนต่อ แบบนี้ก็ไม่แนะนำนะคะการกราบหมอนคนมีสติอาจกราบแบบสามครั้งคือเอ่ยคำว่าอารหังสัมมาสัมพุทโธภพกวาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิระลึกถึงคุณพระพุทธเจา้าแล้วกราบต่อมาเอ่ยคำว่าสวากขาโตพควตาธรรมโม ทร,รม,มังนมัสสามิให้คิดถึงคําสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบต่อมาเอ่ยคําว่าสุปฏิปันโนปะควะโตสาวกสังโคสังคงนามามิให้คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโสแทนหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ หากกราบแบบครบแล้วต้องกราบห้าครั้งโดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบซึ่งสามารถเอ่ยคำว่าไมหางมาตาปิตุนังวะปาเทวันทามิสาธรังก่อนกราบก็ดีและครั้งที่หคือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ก่อนกราบก็ดีค่ะการกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลีแต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกันค่ะเช่นขพเจ้าขอสักการะบูชาและระลึกถึงคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วกราบก่อนกราบจะอธิษฐานให้ คุณพระคุณเจา้าเหล่าเทพย,ยดาทั้งหลายคุ้มครองปกปกักรักษาก็แล้วแต่ศรัทธาและมีเรื่องลาวาสมเด็จพระพุทธจารย์โตแห่งวัดระฆังจะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่มคือพุทธังสรนังคัดฉามิธรรมังสรนังคัดฉามิ สังคังสารนังคัดฉามิซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาทำอันตรายใดๆสมเด็จทานได้เลยการกราบไหวเป็นการแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมเป็นทีเมตตาแก่ผู้ที่พบเห็นรวมทั้งเหล่าเทพพย,ยดาทั้งหลายและ ขอแนะนำสวดคาถานี้ก่อนนอนหรือตอนตื่นนอนในขณะที่ฝันร้ายก็ได้ค่ะเป็นบทสวดที่พระธุดงค์นิยมสวดกันก่อนจะสวดให้ว่านโมสามจบดังนี้ค่ะบทสวดน,นามาสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะปะกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธทัสสา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธทัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธทัสสะแล้วต่อด้วยบทสวดนี้นะคะบทสวดคาถายันทุนเพื่อขอให้สิ่งชั่วร้ายอันใดสิ่งอวมงคลอัปมงคลอันใด บาปร้ายเคาะร้ายอันใดฝันร้ายอันใดสิ่งไม่พึงปรารถนาอันใดขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไปด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์โดยคาถาว่าดังนี้ค่ะยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามะนาโปสก,กุนัสสะสันโธ ปา,ปาปะโะโหทุตสุปิน,นงังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสะเมนตุยันทนนิมิตตังอวมังขลัญจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสันโธป,ปาปะโะโหทุตสุปิน,นงังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสะเมนโต ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามะนาปโปสกุนัสสะสันโทปาปะหูทุตสุปินนังอากันตังสังคานุภาเวนะวินาสะเมนตุการกราบไหวขอขมาเจดครั้งก่อนนอนของท่านสมเด็จพุทธจย์โตพรมลังสี ข้อหน่งไหว้ครั้งที่หนึ่งเพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจา้าน้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลกพร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ทานศีลภาวนาข้อ2องไหว้ครั้งที่สองเพื่อบูชา และขอขมาพระธรรมน้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคําสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลและนําพาสัตว์โลสู่ความสุขอย่างแท้จริงพร้อมสำานกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาอยู่เนืองเนืองข้อ3 ไหวครั้งที่สาเพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสารต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่างระลึกถ,ถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือแล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่านพร้อมสำนึกและน้อมรับ ในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสันต่อศาส,สนาเชน่นบำรงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้นค่ะข้อ4วาไวครั้งที่สเพื่อกราบไหวบูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ การกลับวหยทันก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคตการงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอนุภาพแห่งความกตันยูขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาทันด้วยใจจริงน้อมสำนึกว่าจะไม่ทำผิดต่อพ่อแม่อีกทั้งในภพนี้และภพหน้าคา่ะข้อหาไหวครั้งที่หา้าเพื่อกรับไหวบูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์เพราะท่านเหล่านั้นล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราค่ะจึงพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีทันมาปกปักร,รักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิตเราค่ะขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในนาทีที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ,จมะมาอนุโมทนา และคอยส่งเสริมกิจาการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองค่ะข้อ6ไหว้ครั้งที่หกเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลายไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหนเช่นเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นคนรู้จักเป็นเจ้านายขณะกราบ ให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้นและขอขมาต่อสิ่งที่อาจทำผิดพลาดลงไปข้อ7วไหวครั้งที่7เพื่อกราบไหวขอขมาเจ้ากรรมในเวรทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพลายชาติแม้แต่สัตว์ที่ท่านรับประทานเข้าไป และให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ยิ่งทุกมากแสดงว่ากรรมของท่านก็ยิ่งมากเพราะเคยทำผิดไวมากตามกฎแห่งกรรมธรรมดาของโลกคาขณะกราบให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ไม่ว่าจะในภพชาตินี้ หรือพบชาติที่ผันผ่านมาเพื่อขอโอโหสิกรรมจากเจ้ากรรมในเวรพึงน้อมสำนึกว่าจะไม่อก่อกรรมร้ายใดใดอีกตับเท่าที่จะพยายามทำได้เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีหลังจากกราบไหว้ครบเจ็ดครั้งแล้วให้พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ค่ะพมโล เทวโลกมนุษย์โลกนรกโลกมารโลกตลอดทั่วขอบรอบจักรวาลทุกโลกทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้ทุกโลกทุกนามจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้ทุกโลกทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเทินอานิสง์จากการกราบไหวบูชาขอขามาเจ็ดครั้งก่อนนอนมีคุณประโยชน์มากถึงสิบคอมีดังนี้ค่ะข้อหนึ่งส่งผลทำให้เป็นที่รักใครของมวลสัตว์โลก และโลกวิญญาณทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนข้อ 2. องทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรรมาคาคืนยศตำแหน่งรุ่งเรืองเจ้านายเมตตาข้อ 3. ทํทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครองไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆข้อ 4. ทํทำให้ จิตใจแจ่มใสมีสติมีความเมตตาและมีความอ่อนโยนอยู่เนืองๆข้อห้าทำให้สติปัญญาดีไม่อับจนหนทางข้อ 6. ททำให้ปราศจากเจ้ากรรมในเวรอาคาดพยาบาทข้อ 7. จ็ดทำให้มีเงินทองไหลามาเทมาด้วยอนุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว ข้อ8ทํำให้จิตเกิดสมาธิได้เร็วจิตไม่มีมานมาคอยทำให้ฟุง้งซ่านข้อ9ทํำให้ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบาและข้อ10ทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองรักใครปรองดองกันอีกด้วยค่ะจึงขอเชิญทุกท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะเชิญปฏิบัติกันดูน,นะคะอนุโมทนาบุญทุกท่านคะสาธุคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ